สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะกิฟมากับคลิปตามสัญญานะคะ ก็คือกิฟจะมาพูดถึงลิปสติกของ Bobbi Brown ที่กิฟมีค่ะ วันนี้กิฟจะพูดถึงทั้งหมด เจ็ด แท่ง สาม รุ่นนะคะ ยอมรับเลยว่ากิฟมีไม่ได้เยอะนะ เทียบกับเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยกิฟว่าหลายๆคนต้องมีคอลเลกชันของลิป Bobbi Brown ที่เยอะกว่ากิฟแน่นอนเลยนะคะ แต่ว่าถือว่าเอามาแบ่งปันกันกิฟมาพูดให้ฟังว่าเนื้อเป็นยังไงสีไหนกิฟชอบไม่ชอบยังไงนะคะ ต้องขออภัยด้วยที่วันนี้เนี่ยจะพูดถึงแค่ สาม รุ่น จริงๆแล้วอ่ะ Bobbi Brown เขามีลิปสติกคอลเลกชันที่ใหญ่มากเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็กิฟไม่ได้ซื้อทุกรุ่นนะพูดจริงๆ เพราะว่าแต่ละแท่งมันก็ราคาเป็นพันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครชอบลิปสติกรุ่นไหนของ Bobbi Brown สีไหนที่กิฟยังไม่มีแล้วใช้แล้วรู้สึกว่าแบบ must have มากๆ มาป้ายยากันไว้ด้านล่างได้เลย เดี๋ยวกิฟจะได้ไปซื้อมาใช้ตามบ้างละค่ะสำหรับรุ่นแรกที่กิฟจะต้องพูดถึงนะคะ เป็นรุ่นที่ขายดีที่สุด แล้วก็เป็นรุ่นที่กิฟชอบที่สุด มีจำนวนแท่งเยอะที่สุดด้วยนะคะ นั่นก็คือ Crush Lip Color นะคะ ตัวนี้ราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท ปัจจุบันมีถึง ยี่สิบแปด สีเลยนะ ตอนแรกเลยอะกิฟเห็นเขาฮิตกันมาต้องนานแล้วนะคะ แล้วก็ตัดสินใจว่าจะซื้อมาลองใช้ดูบ้างนะคะ สีแรกที่กิฟซื้อแน่นอนว่าเป็นสี Cranberry นะคะ เพราะว่าเป็นสีที่ฮิตที่สุด มีคนซื้อเยอะที่สุด แล้วก็เชียร์กันใช้มากที่สุดเลยนะคะแล้วพอได้ใช้เนื้อตอนแรกอะกิฟงงมาก สัมผัสแรกอะมันเป็นลิปสติกที่แข็งมากค่ะ เนื้อมันจะไม่ได้นุ่มเหมือนกับลิปสติกทั่วไปที่กิฟใช้นะคะ พอใช้มาเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วกิฟค้นพบว่าเออจริงๆอะเนื้อเขาไม่ใช่ไม่ดีนะ แต่ว่าเขาออกแบบมาให้มันเป็นแบบนี้ กลายเป็นว่าชินกับเนื้อมากขึ้นแล้วก็ชอบละค่ะ แพ็กเกจนะคะ ตามสไตล์ของ Bobbi Brown ก็จะเรียบๆนะคะ เทียบกับราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทถึงกับแพงเลยทีเดียว ตรงด้ามแท่งเขานะคะจะเป็นสี เพราะฉะนั้นน่ะเวลาหยิบถ้าเราหยิบเร็วๆเนี่ยเราสามารถเลือกจากตรงข้อสีตรงนี้ได้ไม่ต้องมานั่งพลิกก้นดูว่าเป็นสีอะไร แล้วก็เวลาหยิบแล้วมันไม่สับสนดี เนื้อของรุ่นนี้เนี่ยเป็นแบบกึ่ง matte เลยทีเดียว แต่ทาแล้วปากไม่แห้ง ละลายจากความแข็งนั้นนะคะ เป็นเยลลี่ที่มาเคลือบริมฝีปาก ทาลงไปปั๊บอะมันจะค่อนข้างใส ค่อนข้างเห็นความโปร่ง แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าทาย้ำๆสองสามรอบเนี่ยสีจะเข้มขึ้นเรื่อยๆนะ แล้วเอาจริงๆแล้วว่าสามารถกลบสีปากได้มิดเลย กิฟชอบในความใสเนี่ยแหละค่ะ เพราะกิฟรู้สึกว่าเป็นลุคที่สบายๆ ไม่แน่นมากเกินไป มันจะไม่ได้ทำให้ริมฝีปากแห้ง แต่ในขณะเดียวกันมันก็ไม่ได้ทำให้ริมฝีปากชุ่มชื่นด้วย คือมันจะเหมือนกับเคลือบริมฝีปากไว้ แล้วก็เป็นความใสๆ เบาสบายมากๆ อันนี้คือจุดที่กิฟชอบมากๆจริงๆค่ะ เหมือนกับไม่มีลิปสติกอยู่บนริมฝีปากเลย อีกอย่างหนึ่งที่กิฟชอบคือสีลิปเนี่ยด้วยความที่มันเป็นใสอ่ะ มันจะเหมือนกับมีความเป็น tint ๆอยู่ในเนื้อนิดนึงอะค่ะ มันไม่ได้ถึงกับ stain ลิปที่จะทำให้ปากเป็นสีนั้นไปเลยนะ แต่กิฟรู้สึกว่าสีของมันน่ะจะเป็นสีลิปที่หลุดค่อนข้างยาก แล้วก็มันจะทิ้งสีไว้บนริมฝีปากค่อนข้างเยอะ ถ้าเราทานข้าวทานน้ำจริงๆเนี่ยก็คือมีหลุด ถามว่าติดทนมากไหมกิฟว่าทนกว่าลิปสติกทั่วไปที่เป็นสูตรมอยเจอไรเซอร์แต่ในขณะเดียวกันก็ไม่ได้ทนขนาดที่เป็น lip stain lip tint อะไรขนาดนั้นนะคะ ตัวนี้จะมีข้อเสียอะไร หนึ่งเลยคือเนื้อที่ค่อนข้างแข็ง อาจจะรู้สึกว่าตอนที่ทาลงไปบนริมฝีปากเนี่ยอาจจะต้องแบบใช้การกดนิดนึงก็มันไม่ใช่ลิปที่แบบทาแล้วลื่นปลื้ดอะค่ะสองคือเรื่องกลิ่น ตัวนี้กิ๊บว่าเขาไม่ได้ใส่น้ำหอมมาเลย กลิ่นดินน้ำมันนิดนึงอะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครที่ชินกับ counter brand แพ็กเกจสวยๆหรูๆกลิ่นหอมมากๆเนี่ยบอกเลยว่าอันนี้จะไม่ใช่นะคะ สีที่กิ๊บมีมีทั้งหมดสี่สี สีแรกที่กิ๊บจะพูดถึงนะคะ คือสีคาบาน่า สีนี้เป็นสีที่เซอร์ไพรส์มากเพราะว่าใช้บ่อยมากเลยนะคะ ส้มๆ มีความอมชมพู สีค่อนข้างอ่อน แต่พอทาขึ้นมาบนริมฝีปากแล้วเนี่ย จะช่วยให้สีหน้ามีความสดใสมากขึ้น ดูหน้าอ่อนเยาว์เป็นสีที่ดูเป็นเหมาะกับ everyday use มาก ๆ เลยนะคะ ถัดไป Cali Rose ตัวนี้เนี่ยจะเป็นสีที่อมชมพู ออกกลีบดอกบัว แต่ว่ายังไม่ได้อมม่วงมาก ออกจะไปในทางโทนชมพู cool tone นะคะ แล้วก็ไม่ได้อ่อนมากเกินไปด้วย เป็นชมพูที่ใช้ค่อนข้างง่าย วันไหนที่กิ๊บแบบมี feel แบบอยากจะแบบแก้มชมพู dolly ทาปากสีชมพูละกันอะไรเงี้ย สีเนี้ยก็เป็นสีที่กิ๊บใช้บ่อย ถัดไป Cranberry อันนี้เนี่ยเป็นสีที่ฮิตที่สุดของรุ่นนี้ ในแท่งเนี่ยมันจะดูอมน้ำตาลนะคะ แต่ว่าพอทาขึ้นมาแล้วอ่ะมันจะมีความก่ำมีความเข้ม แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยความที่เนื้อลิปมันใสอ่ะ มันทำให้ดูไม่หนัก ไม่หนามากเกินไป สามารถทาบางๆเบาๆเนี่ยคือเป็นลุคที่สวยมาก เป็นสีที่สวยมากจริงๆ ช่วยขับผิวให้ดูขาวผ่องมากขึ้นด้วย รู้สึกว่าเป็นสีเข้ม แต่ทาแล้วยังสุภาพ เป็นสีที่กิ๊บใช้บ่อยเหมือนกัน แต่ในสีสีเนี่ย สีที่กิ๊บชอบที่สุดและใช้บ่อยที่สุดและเซอร์ไพรส์ที่สุดคือสี Ruby ค่ะ ถ้าเทียบปลอกกับเทียบเนื้อกับแคนเบอรี่เนี่ยแทบจะเหมือนสีเดียวกันกันเลยใช่ไหม ตัวนี้จะมีความอมแดงมากกว่าแคนเบอรี่เนี่ยกิ๊บจะรู้สึกว่าจะอมแบบ น้ำตาลอมเบจมากกว่านะคะ ซึ่งสี Ruby เนี่ยเป็นสีที่ทาขึ้นมาอยู่บนริมฝีปากกิ๊บตอนเนี้ยกิ๊บรู้สึกว่ามันเข้ากับผิวกิ๊บเข้ากับหน้ากิ๊บเป็นลุคที่กิ๊บชอบนะคะ คือพอมาทาเทียบกันแล้วจริงๆเนี่ยกิ๊บชอบมากกว่าแคนเบอรี่นะ ลิปสติกเนี่ยขึ้นกับสีผิวแล้วก็สีริมฝีปากพื้นฐานเราด้วย ก็กิ๊บก็บอกไม่ได้ว่าทั้งสี่สีเนี่ยสีไหนคือจะเหมาะกับใครมากที่สุดนะ แต่กิ๊บอะส่วนตัวกิ๊บชอบสี Ruby มากๆค่ะ ทีนี้นะคะก็เลยไหนๆพูดถึงลิปของ Bobbi Brown แล้วเลยหยิบอีก สองสูตรที่กิ๊บได้มีโอกาสใช้มาพูดให้ฟัง ก็คือรุ่น Crush Lip Oil Infused Lip Gloss นะคะ ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาท มีทั้งหมด สิบสอง เฉดสี เอาจริงๆก็คือเป็นลิปกลอสที่มีสี Infuse อยู่นั่นเอง มีความ shine สูง จะช่วยให้ปากเนี่ยมีความลุคเหมือนกระจกเลย แล้วกิ๊บชอบเพราะว่ามันเป็นลิปกลอสที่ไม่ได้เหนอะมาก ไม่ได้หนึบมากเกินไปอะค่ะ เนื้อมันยังมีความเบาบางอยู่ แล้วก็สีที่ให้เนี่ยออกชัดเลยทีเดียว คือเซอร์ไพรส์มาก เพราะว่าปกติอะลิปกลอสส่วนใหญ่สีมันจะแบบออกบางๆจๆ แต่อันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าสีเข้มๆหรือว่าลงแน่นๆเนี่ยสามารถจะใช้ลงเป็นสีลิปสีเดียวได้เลย กิ๊บมีสองสีนะคะ คือสี Wild Card ก็คือเป็นสีส้มอ่อนนูดๆอันนี้กับสี Hot Streak ซึ่งเป็นสีแบบส้มปิดปรีดแน่นๆอันนี้ จะบอกว่าทั้งสองสีเนี่ยคือสวยแล้วก็ช่วยให้ริมฝีปากมีความชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็เป็นลุคของลิปกลอสที่แบบมีความวาวกำลังพอดี คือมันก็จะมีความเป็นลิปกลอสอยู่คือเม้มๆปากแล้วมีความหนึบๆอยู่นิดนึงนะคะ แต่ว่าพูดถึงความเหนียวหนึบเนี่ยน้อยกว่ายี่ห้ออื่น น้อยกว่าลิปกลอสอื่นๆที่เคยลองแล้ว ถามว่าเวลานั่งมอเตอร์ไซค์แล้วผมแปะมาที่ปากเนี้ยยังแปะปากไหมยังแปะอยู่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็คือยังไง texture มันยังเป็นความ gloss อยู่ ด้วยความเป็น gloss อะค่ะ มันไม่ติดทนมากอยู่แล้วนะ แต่ว่าความ shine ความฉ่ำความอะไรคือสวยจริง แล้วก็รุ่นสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้แอบอายเลยเพราะว่ามีแท่งเดียว คนอื่นเขาอาจจะมีกัน ห้า สี หก สีอะไรเงี้ย แต่ว่ามีสีเดียวก็ขออนุญาตเอามาพูดถึงแล้วนะคะ Bobbi Brown Extra Lip Tint นะคะ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท มีทั้งหมด แปด สี เป็นลิปบาล์มที่มีสีนั่นเอง ซึ่งถ้าเทียบราคาแล้วถือว่าแพงเลยนะ ขนาดอยู่ที่ สองจุดสาม กรัม ก็คือปริมาณลิปเนี่ยไม่ได้เยอะมาก แต่ราคา หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาท ถือว่าแพงนะคะ แล้วก็แท่งมันอะตอนแรกที่ได้มาเลยคือแท่งเล็กกว่าที่คิด กิ๊บจะเคยทำรวมฮิตลิปทินไว้อยู่อีกคลิปหนึ่งแล้วนะคะ ก็ถ้าใครอยากดูเนื้อหาเต็มๆเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นๆที่กิ๊บชอบใช้เนี่ยให้ไปดูคลิปนั้น สีที่กิ๊บใช้นะคะก็คือสีเบอร์สี่ Bare Raspberry ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างเข้ม แต่ยังไม่เข้มที่สุดเพราะว่าจะมี Bare Plum ที่เป็นสีอมม่วงจะเข้มกว่านี้ มันจะมีความใส มีความวาว มีความฉ่ำแบบลิปบาล์ม แล้วสีมันจะออกชมพูมากกว่าที่คิด มันจะเป็นแบบแดงๆอมชมพูอ่ะ มันไม่ได้แบบแดงน้ำตาลก่ำเหมือนกับในแท่งนะคะ ตอนสัมผัสแรกจะรู้สึกว่ามันไม่ได้ชุ่มชื่นมาก แต่เอาจริงๆอ่ะมันมีประสิทธิภาพในการช่วยให้ความชุ่มชื่นริมฝีปากได้ดีมากเลยนะ สมมติปากอ่ะดูกำลังแห้งๆแตกๆอยู่ ทาตัวนี้ลงไปเนี่ยช่วยได้เยอะมากจริงๆ ถ้าเทียบกับลิปทินตัวอื่นๆ ตัวนี้บอกเลยว่าชุ่มชื่นดีมากเลยนะคะ ไม่ได้หนักมาก เนื้อคือเบาสบายเลย แล้วก็ความประสิทธิภาพในการคงอยู่ของความชุ่มชื่นอ่ะ อยู่ได้นานกว่าตัวอื่นมากจริง เป็นลิปบาล์มที่กิ๊บชอบมาก แล้วสีตัวนี้เป็นสีที่สวย คือทาแล้วมันไม่ได้แบบชมพูมากเกินไป ไม่ได้แบบเข้มมากเกินไป คือเป็นสีที่แบบใช้ได้แบบ everyday use จริงๆ สีพอหลุดไปแล้วเนี่ยมันจะมีความเป็นทิ้งๆอยู่บนริมฝีปากด้วย คือทิ้งสีไว้อยู่ ทีนี้มันจะมีข้อเสียคืออย่างที่บอกว่าราคามันค่อนข้างแพง เป็นลิปที่ใช้แล้วหมดไวมาก คือจากการทาครั้งแรกไปเนี่ยจะเห็นเลยว่าแท่งมันกุดลงไปเรื่อยๆนะคะ ก็หวังว่าคลิปวันนี้เป็นคลิปสั้นๆนะ จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ แต่บอกเลยว่าลิปของ Bobbi Brown เนี่ยคิดว่าคุณภาพดีกว่าที่คิดมากๆ แล้วก็เป็นลิปที่ทาแล้วสวย คือคุ้มค่าคุ้มราคาถึงแม้ราคาอาจจะดูสูงนิดนึง แล้วก็แพ็กเกจอาจจะไม่ได้ดูแบบหรูหราว้าวๆเนาะแต่กิ๊บรู้สึกว่าลิปของเขาอะใช้ได้ประสิทธิภาพดีจริงๆ รอช่วง Lazada Official Store ของเขานะคะ โปรเยอะมากแล้วก็จะได้ของดีราคาถูกด้วย อย่าลืมกดไลค์หรือกด Subscribe ให้กิ๊บด้วย เพราะว่ามันจะช่วยอัลกอริทึมแล้วก็ช่วยโปรโมทคลิปของกิ๊บนะคะ เพราะว่าทุกวันนี้ YouTube กดอัลกอริทึมของกิ๊บมากเลยล่ะค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่มาอยู่ด้วยกันนะคะ กิ๊บขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ